สวัสดีครับช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะครับ กำลังนับ ยอดนะครับที่ ใส่ต้นมานะครับ ว่าได้เท่าไหร่นะครับ
4 5เบอร์คือเบอร์500เอา1,000ตัวนี้ ก็1,000
นี่ครับกำลังนับยอดอยู่นะครับว่า
1,000
ได้ยอดเท่าไหร่นะครับ
เอา1,000
ด่วนอ่ะเป็นไร เป็นด่วนหรือเปล่า
เท่าไหร่นะ
เครื่องร้อน โอ้ไลฟ์ด่วนนะครับ
เท่าไหร่ครับ 1 2 3 4 5 6 6ไหม 6,180
80
6,180 บาทนะครับ
6,180 ใหญ่
6180
6,180นะครับ
เรียกว่าต้นเงินทองนะฮะ
ต้นเงินนะครับต้นเงินครับ
6,180 ยืดนะ
<laughs>
เขาก็พูดจักเสมอ แปดแปดเนาะ
ต้นเงินนะครับได้ยอดได้ 6,180 นะครับ ยอดต้นเงินนะครับ เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะครับ
ครับ
เสร็จพิธีแล้วนะครับ นี่ลุงพลก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ เดินทางกลับแล้วนะครับ
กูซ่า เลี้ยงเลี้ยง มากูซ่าเลี้ยง
เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ
เลี้ยงเลี้ยง
เดินทางกลับแล้วนะครับ
เที่ยวแต่ยัง
แต่ว่าเป็นผู้สาวได้เดียวเนี่ยเป็นผู้สาวได้เดียว
เป็นตาย
ผัวเราตายแล้ว
เอาขั้นเหรอ
เอาเลยเก็บเอาเลย
เดี๋ยวแม่อันดิเอาขั้นเพื่อเสื้อนี่นะ
ก็เรื่องคู่แฝดมันไม่ได้มา
นี่ครับ
ได้สามเนาะเจ้าอยู่ลำบานเขาเนาะ
สาม ผู้นี่ไปอยู่คน เที่ยวไปบอกบิดที่แหล่
กับผู้นี้
ที่แหล่แหล่ก็ผู้น้อย ไปนอนอย่าง
นี่นะครับลุงพลจะมอบอะไรให้ปู่นะครับ ลุงพลจะมอบอะไรให้ปู่นะครับ วันนี้วันพ่อนะครับ วันนี้วันพ่อนะครับ
ไม่มีเวลาเลยเซอร์ไพรส์
วันนี้วันพ่อนะครับ
น้ำตาจะไหล
สุขกายสบายใจขอให้อยู่มั่นขวัญยืนผู้ใดก็แคล้วคลาดอันตรายก็อย่าให้มี พ้นภัยไป สุขกายสบายใจอายุมั่นขวัญยืนไป ทีนี้ต่อไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในโลกนี่ก็ให้คุ้มครองปกป้องปกปักรักษา แล้วก็คุณพระศรีรัตนตรัยก็คุ้มครองปกป้องปกปักรักษาขอให้รอดปลอดภัยสุขกายสบายใจอายุมั่นขวัญยืน
เรียบร้อยเมื่อไรไม่เจอกันในบ้านนี้
หลานเลยก็ให้ฟังความพ่อแม่เด้อจังไดก็ได้
ไปมีที่
เรียนคล่องสมองดีให้ได้เป็นเจ้าคนนายคน
ปีใหม่เราได้
ไป สุขกายสบายใจ
ปู่ให้พรลูกๆหลานๆนะครับ ในวันพ่อนะครับ
เพื่อผูกใดก็เลยขอให้คุ้มครองปกป้องปกปักรักษา
กราบอยู่บ้านพอลองดูบังเกิดบัง
นี่ครับนี่ครับลุงพลกอดพ่อนะครับลุงพลกอดพ่อแล้วครับ
สุขกายสบายใจ
น้องโอมน้องน้ำมนต์กอดปู่นะครับ นี่ครับ
น้อยขานั้นมือ ข้ามไปตรงไหนตรงไหน
ครับ
วันพ่อ
นี่นะครับน้องโอมน้องน้ำมนต์ก็จะกราบพ่อนะครับ
บรรยากาศนะครับ
กราบลงเลยกราบลงเลย
นี่ครับนี่ครับ
ป้าแตนวันนี้เห็นป้าแตนแท้ๆเลยนี่มื้อนี้เนาะ
นี่ครับ เนื่องในวันพ่อนะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ
นี่นะครับ
เป็นวันดีนะครับ วันนี้เป็นวันดีพ่อลูกกอดกันนะครับ
นี่นะครับ
นี่ครับนี่นะครับ
ลูกชายโตโทน นี่แหละน้ำสกุลวิภา
คนนี้มันเกิดอยู่บ้าน
โอ้ยทำไมหันหน้า
เออนี่แหละผู้อุ้มไป อุ้มไป นอนนะอุ้มไปแต่บ้านเยี่ยม มานี่มานี่พ่อจะนอนบ้านเยี่ยม
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
อย่าไปโกงอย่าไปโกงตูดนะลูกนะ
นี่นะครับนี่นะครับ
แต่มันยังน้อยมันเหละออกมาแล้วเหละเขาใส่ชื่อเหละ บอกว่าใส่ชื่อ
ปูปูปูอย่ากอดอยู่ปูอย่ากอด
ไม่มีร้านนี่ไม่มีร้าน
เออ ปูอย่ากอดครับปูอย่ากอดครับเออ
ก่อนนี้ได้20 ไร่เลยนี่
นี่ครับ มีความสุขมากๆครับวันนี้เห็นแล้ว ดีใจแทนนะครับ
อีกกี่ปู5 6ปูเป็น100 ไร่เลย
ปูหลายปูแล้วนะ
นะครับ
คนละ20 ไร่20 ไร่ ยกมือนะครับยกมือนะครับ
มีแต่ปู่แต่ย่านะครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับมีแต่ปู่แต่ย่านะครับเนี่ย
ก็เดือนละครั้ง20 ไร่
<laughs>
20 ไร่เหรอ
นี่ครับ
มา ปู่มา
ไปครับ พ่อปู่เลยนะครับ
คนละ 40 แล้วเด้อ ตอนนี้
ปู่ครับ อ้าว
เลยครับ
โอ้โห ครับ
60 ไร่แล้ว ไหนอะยาย ยายน้องสาวนั่นอยู่ไหน คนละอีก 20 ไร่
นะครับ
อีก 20 ไร่ 80 ไร่แล้ว
พอดีเลย 100 ไร่พอดีแล้วครับ ย่าครับ นี่ครับ
มาเลย มาเลย ย่าโตมา ย่าโตมานี่แล้ว มาโลด มาโลด มาเลย มาเลยค่ะ
ย่าจะให้มาอยู่ด้วยนะครับ ย่าจะให้มาอยู่ด้วยครับ
มาเลย มาเลย จะให้
เนี่ย ย่าบอกว่ามาเลย ย่าจะให้
ขอภาพรวม
ไม่รู้ครับ
เอาไหม 5 ไร่ เอาไหม
ขอถ่ายภาพรวมได้ไหมครับ
แล้วแต่พ่อเลย พ่อเอา
แล้วแต่พ่อ โอ้โห
มา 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 เรียงกันครับ
ดีใจแทนด้วยนะครับ ดีใจแทนด้วยครับ
มาเลยครับ
ลุงขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ